ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ นัยยะที่หนึ่ง อานนท์วิญญาณฐิติ ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณเจ็ดเหล่านี้ และอายตนะสองมีอยู่ วิญญาณฐิติเจ็ดเหล่าไหนเล่า วิญญาณฐิติเจ็ดคือ อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวก นี้คือวิญญาณฐิติที่หนึ่ง อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิ นี้คือวิญญาณฐิติที่สอง อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพอาภัสระนี้คือวิญญาณฐิติที่สาม อานนท์สัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพสุภกิณหะ นี้คือวิญญาณฐิติที่สี่ อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติที่ห้า อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติที่หก อานนท์สัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่ นี้คือวิญญาณฐิติที่เจ็ด ส่วนอายตนะสองนั้นคืออสัญญีสัตตายตนะที่หนึ่ง เนวสัญญานาสัญญายตนะที่สอง อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่หนึ่งอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาต่างกัน ได้แก่มนุษย์ทั้งหลายเทวดาบางพวกและวินิบาตบางพวก อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่หนึ่งนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่หนึ่งนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่สองอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายต่างกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหมที่บังเกิดโดยปฐมภูมิ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สองนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สองนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่สามอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาต่างกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพอาภัสระ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สามนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สามนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่สี่อันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายมีกายอย่างเดียวกันมีสัญญาอย่างเดียวกันมีอยู่ ได้แก่พวกเทพสุภกิณหะ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่สี่นั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่สี่นั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่ห้าอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่ห้านั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่ห้านั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่หกอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สุดดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่หกนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่หกนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น วิญญาณฐิติที่เจ็ดอันใดมีอยู่ คือสัตว์ทั้งหลายเพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้มีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดวิญญาณฐิติที่เจ็ดนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติที่เจ็ดนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น อสัญญีสัตตายตนะอันใดมีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดอสัญญีสัตตายตนะนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดความดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกไปพ้นแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งอสัญญีสัตตายตนะนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์ในบรรดาวิญญาณฐิติเจ็ดและอายตนะสองนั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะอันใดมีอยู่ อานนท์ผู้ใดรู้ชัดเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น รู้ชัดการเกิดแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดการดับแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดรสอร่อยแห่งสิ่งนั้น รู้ชัดโทษอันต่ำทรามแห่งสิ่งนั้น และรู้ชัดอุบายเป็นเครื่องออกแห่งสิ่งนั้นดังนี้แล้ว ควรหรือหนอที่ผู้นั้นจะเพลิดเพลินยิ่งซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้พระเจ้าข้า อานนท์เมื่อใดแลภิกขุรู้แจ้งชัดตามเป็นจริงซึ่งการเกิดการดับรสอร่อย โทษอันต่ำทราม และอุบายเป็นเครื่องออกแห่งวิญญาณฐิติเจ็ดเหล่านี้ และแห่งอายตนะสองเหล่านี้ด้วยแล้วเป็นผู้หลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่น อานนท์ภิกขุนี้เรากล่าวว่า ผู้เป็นปัญญาวิมุตติ ที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชมีห้าอย่างเหล่านี้ ห้าอย่างเหล่าไหนเล่า ห้าอย่างคือ พืชจากเหง้าหรือราก พืชจากต้น พืชจากตาหรือผล พืชจากยอด พืชจากเมล็ด ภิกขุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีแต่ดินน้ำไม่มี ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้แลหรือ หาเป็นเช่นนั้นไม่พระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายถ้าสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านี้แหละ ที่ไม่ถูกทำลายยังไม่เน่าเปื่อย ยังไม่แห้งเพราะลมและแดด ยังมีเชื้องอกบริบูรณ์อยู่ และอันเจ้าของเก็บไว้ด้วยดีทั้งดินน้ำก็มีด้วย ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่ใช้เป็นพืชห้าอย่างเหล่านั้นจะพึงเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้มิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลายวิญญาณฐิติสี่อย่างพึงเห็นว่าเหมือนกับดิน ภิกขุทั้งหลายนันทิราคะ คือความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลิน พึงเห็นว่าเหมือนกับน้ำ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งประกอบด้วยปัจจัยพึงเห็นว่าเหมือนกับพืชสดทั้งห้านั้น ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูรณ์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราจักบัญญัติซึ่งการมาการไป การจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงามและความไพบูลย์ของวิญญาณโดยเว้นจากรูปเว้นจากเวทนา เว้นจากสัญญาและเว้นจากสังขารดังนี้นั้น นี่ไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายถ้าราคะในรูปธาตุในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะได้อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ที่ตั้งของวิญญาณก็ไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงามหลุดพ้นไปเพราะไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพพานเฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้สำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ความมีขึ้นแห่งภพ แม้มีอยู่ชั่วขณะก็น่ารังเกียจ ภิกขุทั้งหลายคูถแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายมูดแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายน้ำลายแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายหนองแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลายโลหิตแม้นิดเดียวก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ สัตว์ ความหมายของคำว่าสัตว์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกกันว่าสัตว์สัตว์ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในรูปนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในเวทนานั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆ มีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในสัญญานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในสังขารทั้งหลายนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้ ราทะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดๆมีอยู่ในวิญญาณ เพราะการติดแล้วคล้องแล้วในวิญญาณนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ดังนี้แล